สวัสดีค่ะ คุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตามคุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บค่ะ และเราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมความเจ็บป่วย จึงเป็นเหมือนบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้ใจของเราแข็งแกร่งขึ้น โดยอ้างอิงถึงหลักธรรมที่สำคัญอย่างขันติค่ะ จำได้ไหมคะ ในตอนที่ 36 เราได้คุยกันถึง ความสะอาดทั้งกายและใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดี และในตอนนี้เราจะมาเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า แม้เราจะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว ร่างกายของเราก็ยังคงมีการเจ็บป่วยได้อยู่เสมอ นั่นคือความจริงที่หลักไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน ที่เราเคยคุยกันในตอนที่ 30 กำลังสอนเราอยู่ค่ะ เมื่อพูดถึงความเจ็บป่วย หลายคนอาจจะรู้สึกกลัว กังวล หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลยใช่ไหมคะ ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นกัดกินใจเราไปเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งทุกข์ใจมากขึ้นค่ะ ความทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บป่วย ไม่ได้เป็นแค่ความทุกข์ทางกายเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นความทุกข์ทางใจที่เกิดจากการที่เราไปยึดมั่นว่าร่างกายนี้ต้องแข็งแรงอยู่เสมอ และต้องไม่เจ็บป่วยเลยค่ะ ดังนั้นการที่เราจะรับมือกับความเจ็บป่วยได้อย่างมีสติ เราต้องเริ่มต้นจากการยอมรับและทำความเข้าใจว่าความเจ็บป่วยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ และเมื่อเรายอมรับมันได้แล้ว เราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะรับมือกับมันได้อย่างไร โดยไม่ปล่อยให้ความทุกข์ทางใจเข้ามาครอบงำเราค่ะ โรคภัยไข้เจ็บ คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ และการที่เราจะรับมือกับมันได้อย่างมีสติ เราต้องเริ่มต้นจากการยอมรับว่าความเจ็บป่วยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ เมื่อใจเรายอมรับได้แล้ว เราก็จะมีพลังที่จะมองหาหนทางที่จะผ่านพ้นมันไปได้
เราจะมาเจาะลึกที่หลักธรรม ขันติค่ะ ขันติคือความอดทน หรือความอดกลั้น ซึ่งเป็นเหมือนกรอบป้องกันที่จะช่วยปกป้องใจของเราจากความทุกข์ต่างๆค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง เราทุกคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องทำมากมายใช่ไหมคะ และเมื่อเราเจ็บป่วย เราก็อาจจะรู้สึกท้อแท้และอยากจะยอมแพ้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะทำสิ่งต่างๆได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เราไม่ยอมแพ้และลุกขึ้นสู้ต่อคือ ขันตินี่แหละค่ะ ขันติไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องทนทุกข์ทรมานนะคะ แต่มันคือการที่เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจ ที่จะรับมือกับความเจ็บปวดได้ โดยไม่แสดงออกด้วยความโกรธ ความก้าวร้าว หรือความสิ้นหวังค่ะ การมีขันติคือการที่เราได้ฝึกฝนจิตใจของเราให้สงบ และยอมรับในความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ ฉันจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันต้องเผชิญกับอาการป่วยที่หนักหน่วงค่ะ ฉันรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวจนแทบลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ ตอนนั้นฉันรู้สึกท้อแท้มากๆเลยค่ะ เพราะฉันอยากจะดูแลลูก อยากทำงานให้สำเร็จ แต่ร่างกายของฉันกลับไม่เป็นไปตามที่ฉันต้องการ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่าการที่เรามีขันติจะช่วยให้เราผ่านพ้นความเจ็บปวดไปได้ค่ะ ฉันพยายามที่จะอดทนต่อความเจ็บปวดนั้นอย่างมีสติ โดยไม่แสดงออกด้วยความหงุดหงิดหรือความไม่พอใจ และเมื่อฉันทำแบบนั้นได้ จิตใจของฉันก็เริ่มสงบลงค่ะ ฉันสามารถมองเห็นความเจ็บปวดนั้นอย่างเป็นกลาง โดยไม่เข้าไปปรุงแต่งความทุกข์ทางใจเพิ่มเข้าไป การฝึกขันติไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดทางกายของฉันหายไปทันทีนะคะ แต่ช่วยให้ความทุกข์ทางใจของฉันลดลงค่ะ และทำให้ฉันสามารถอยู่กับมันได้อย่างสงบมากขึ้น และสามารถคิดหาทางออกให้กับปัญหาได้อย่างมีสติค่ะ ขันติคือความอดทนที่เบ่งบานจากใจที่สงบค่ะ จงฝึกที่จะอดทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณอย่างมีสติ เพราะนั่นคือกรอบป้องกันที่จะช่วยปกป้องใจของคุณจากความทุกข์ และเป็นหนทางสู่การมีชีวิตที่เข้มแข็งอย่างแท้จริงค่ะ
เรามาคุยกันต่อถึงการนำขันติมาใช้ในฐานะแม่ค่ะ เพราะเมื่อลูกเจ็บป่วย นั่นคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องมีความอดทน และความเข้มแข็งทางจิตใจค่ะ ในฐานะแม่สายสตรอง เราทุกคนต่างก็รักลูกของเรามากที่สุดใช่ไหมคะ และเมื่อลูกเจ็บป่วย เราก็มักจะรู้สึกเป็นห่วง กังวล และอยากให้ความเจ็บปวดนั้นมาอยู่ที่ตัวเราแทน นั่นเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นครอบงำเรามากเกินไป เราก็อาจจะดูแลลูกได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ และอาจจะทำให้ลูกรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ค่ะ การที่เราจะดูแลลูกในยามเจ็บป่วยได้อย่างมีสติ เราต้องมีขันติค่ะ ขันติในที่นี้คือ การที่เรามีความอดทนต่อความเจ็บป่วยของลูก อดทนต่อความเหนื่อยล้าจากการดูแลเขา และอดทนต่อความกังวลที่เกิดขึ้นในใจของเราค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไผ่ ลูกชายของฉันเจ็บป่วยด้วยอาการไข้หวัดใหญ่ค่ะ เขานอนซมอยู่บนเตียง และมีอาการอาเจียนตลอดเวลา ทำให้ฉันต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดทั้งวันทั้งคืน ตอนนั้นฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆเลยค่ะ ทั้งจากความเหนื่อยทางกาย และความกังวลในใจ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีขันติ จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไปได้ค่ะ ฉันพยายามที่จะอดทนต่อความเหนื่อยล้า อดทนต่อความกังวล และดูแลไผ่ด้วยความรักและความเมตตาอย่างเต็มที่ค่ะ ฉันพยายามที่จะพูดคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และให้กำลังใจเขาเสมอว่า ไผ่ครับ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวลูกก็จะหายแล้วครับ แม่จะอยู่ข้างๆลูกนะ คำพูดนั้นทำให้ไผ่รู้สึกปลอดภัย และเขาก็ดูดีขึ้นมากเลยค่ะ และเมื่อฉันดูแลเขาด้วยใจที่มั่นคงและอดทน ฉันก็สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไปได้ในที่สุดค่ะ ขันติคือความอดทนที่จะช่วยหล่อเลี้ยงความรักและความเข้าใจในครอบครัวค่ะ จงมีขันติในการดูแลลูกในยามเจ็บป่วย และคุณจะพบว่า คุณสามารถเป็นแม่ที่เข้มแข็ง และเป็นที่พึ่งที่มั่นคงที่สุดให้กับลูกของคุณได้อย่างแท้จริง
เราจะมาคุยกันถึงการนำขันติ มาใช้ร่วมกับวิปัสสนา เพื่อเปลี่ยนความทุกข์ทางกายให้กลายเป็นปัญญาค่ะ จำได้ไหมคะ ในตอนที่ 32 เราได้คุยกันเรื่องวิปัสสนาภาวนา ซึ่งเป็นการฝึกจิตให้เกิดปัญญา การมองเห็นความจริงของสรรพสิ่งตามหลักไตรลักษณ์ค่ะ และเมื่อเราเจ็บป่วย ความเจ็บปวดนั้นก็เป็นเหมือนอาจารย์ที่เข้ามาสอนให้เราได้เรียนรู้ถึงความไม่เที่ยงแท้ของร่างกายค่ะ การที่เราจะเปลี่ยนความทุกข์ทางกายให้กลายเป็นปัญญาได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการมีขันติในการรับมือกับความเจ็บปวดนั้นก่อนค่ะ เมื่อเราสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดได้แล้ว เราก็ใช้สติเข้าไปสังเกตความรู้สึกนั้นอย่างเป็นกลาง โดยไม่ปรุงแต่งความทุกข์ทางใจเพิ่มเข้าไปค่ะ ฉันจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันต้องเผชิญกับอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงค่ะ ตอนนั้นฉันรู้สึกทุกข์ใจ และอยากให้ความเจ็บปวดนั้นหายไปโดยเร็วที่สุด แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เราไปยึดมั่นว่า ความเจ็บปวดนี้ต้องหายไปทันที จะยิ่งทำให้เราทุกข์ใจมากขึ้นค่ะ ฉันจึงเริ่มฝึกที่จะมีสติเข้าไปสังเกตอาการปวดศีรษะนั้นอย่างเป็นกลางค่ะ ฉันรับรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังปวดศีรษะนะ อาการปวดเป็นอย่างไร ปวดแบบไหน แล้วฉันก็แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปได้เอง การทำแบบนี้ไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดทางกายของฉันหายไปทันทีนะคะ แต่ช่วยให้ความทุกข์ทางใจของฉันลดลงค่ะ และทำให้ฉันสามารถอยู่กับมันได้อย่างสงบมากขึ้น เมื่อฉันใช้ขันติและวิปัสสนาในการรับมือกับความเจ็บปวด ฉันก็เริ่มเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้จริงๆค่ะ ทุกอาการปวด ทุกความเจ็บป่วย ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปได้เสมอ และความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย แต่มาจากการที่เรามีใจที่สงบ และมีปัญญาในการอยู่กับมันอย่างมีความสุขค่ะ ความทุกข์ทางกายคือโอกาสที่จะนำไปสู่ปัญญาค่ะ จงใช้ขันติและวิปัสสนาในการรับมือกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ เพราะนั่นคือหนทางที่จะช่วยให้คุณเข้าใจความจริงของชีวิต และเป็นแม่สายสตรองที่มีใจที่เข้มแข็ง และมีปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของ โรคภัยไข้เจ็บ เมื่อใจรับมือกับความทุกข์กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจหลัก ขันติ ไปแล้วว่า มันคือพลังที่จะช่วยให้เราอดทนต่อความเจ็บปวดทั้งกายและใจได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า ความสุขที่แท้จริงจากการมีสุขภาพที่ดีนั้นเป็นอย่างไรค่ะ การที่เรามีสุขภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยนะคะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะ ความสุขที่แท้จริงคือการที่เรามีใจที่แข็งแกร่ง สามารถรับมือกับทุกความเจ็บปวดที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความสุขกับมันได้ค่ะ เมื่อเรามีขันติในการรับมือกับความเจ็บป่วย เราก็จะไม่ทุกข์ใจกับมันนานเกินไป และเมื่อเราสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดได้แล้ว เราก็จะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องกังวลถึงความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือเสียใจกับความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้นำหลัก ขันติ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณแม่สายสตรองทุกคน สามารถเป็นแม่ที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพที่ดี และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราได้ค่ะ เพราะเมื่อโลกได้เห็นว่า แม่ของเขามีความอดทน และมีใจที่เข้มแข็งในการรับมือกับความเจ็บป่วย เขาก็จะซึมซับสิ่งดีๆเหล่านั้น และเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเช่นกันค่ะ
ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่มาจากการมีใจที่แข็งแกร่งค่ะ จงเชื่อมั่นในพลังของ ขันติ ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ และนำมันมาใช้ในการรับมือกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ แล้วคุณจะพบว่า คุณคือแม่สายสตรองที่แท้จริง ที่สามารถสร้างความสุข ความสงบ และความงดงามแก่ชีวิตของตัวเองและครอบครัวได้มากกว่าที่คุณคิดไว้เสียอีกค่ะ